ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 30 เมษายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอเอาแล้วยังไงงานนี้แข้งเป้าหมายพร้อมจะย้ายซบแมนยูแต่ว่ามีข้อแม้เดียวนะ โดยแข้งเป้าหมายของแมนยูพร้อมจะย้ายซบปีศาจแดงแต่ว่ามีข้อแม้เดียวในครั้งนี้ เมื่อเบนจาคอบนักข่าวชื่อดังสายลูกหนังรายงานข่าวเลยได้ว่าเปรียมดีแลบกองหน้าของอีสวิชทาวน์พร้อมจะย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่มีข้อแม้เดียวนะว่าปีศาจแดงจะต้องคว้าแชมป์ยูโรปาลีกเพื่อจะคว้าตั๋วไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในครั้งนี้ให้จงได้สำหรับทางด้านของดีแลบวัย 2 ปีโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงจัดนะฮะซัดไปแล้วมากถึง 12 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์จากการลงเล่น 36 นัดรวมทุกรายการ ในฤดูกาลนี้ทำให้ตกเป็นที่หมายปองของหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกรวมไปถึงแมนยูที่กำลังมองหากองหน้าคนใหม่เข้ามาเสริมทีม เนื่องจากว่าวราซุสฮอยลุนกับโจชัวเซอร์ซีทำประตูได้ไม่มากมายพอ อย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดของจาคอบระบุเลยนะว่าเปรมดีแลฟนั้น ซึ่งเป็นเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะให้ความสำคัญกับฟุตบอลยุโรปเป็นอันดับแรก และก็มีแนวโน้มว่าจะต้องรอดูนะว่าแมนยูจะได้สิ่งนั้นเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลในครั้งนี้เพิ่มเติมหรือไม่ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร ก็เงื่อนไขง่ายๆนะฮะแต่แมนยูนั้นบอกว่ามันค่อนข้างที่จะขนลุกพอสมควร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละไง4นัดท้ายต้องเร่งนะ เมื่องานนี้แมนยูจ่อทำทางด้านของสถิติที่เลวร้ายที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งแมนยูในฤดูกาล 2024 มีโอกาสในการสร้างสถิติที่เลวร้ายที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสร หากยิงได้ไม่ถึง 49 ประตูในพรีเมียร์ลีก หลังผ่าน 34 นัดเพิ่งยิงได้เพียงแค่ 39 ลูก เหลือเพียงแค่ 4 เกมสุดท้าย ต้องเร่งเครื่องนะฮะในการลุ้นหนีทำลายสถิติที่ยิงน้อยที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในช่วงซีซั่น 2015 ในครั้งนี้ โดยบริเวณอาโมริมกุนซือแมนยูจะนำทัพปีศาจแดงเองนั้นออกไปเยือนนะฮะแอตเลติกบิลบาโอในศึกยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกในวันพฤหัสบดีที่ 1 พฤษภาคมนี้ โดยที่เรียกว่าหวังจะไปให้ถึงแชมป์ให้จงได้เพื่อจะคว้าตั๋วไปลุยถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าส่วนในพรีเมียร์ลีกเองก็ไม่ได้มีอะไรให้ลุ้นแล้วสำหรับแมนยูหลังลงเล่นไปแล้วมากถึง 34 นัด เก็บได้ 39 แต้มรั้งอันดับที่ 14 ของตารางคะแนน โดยอย่างไรก็ตามแมนยูมีโอกาสจะทำสถิติที่เลวร้ายของสโมสรในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ หลังเพิ่งทำประตูได้เพียงแค่ 39 ลูกเท่านั้นส่งผลให้มีโอกาสนะครับผมทำลายสถิติยิงน้อยที่สุดที่สามารถทำได้คือ 49 ประตูเมื่อช่วงซีซั่น 2015 โดยอันดับในฤดูกาลที่แมนยูทำได้น้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่ประตูที่ทำได้นั้นจะมีดังต่อไปนี้ 2015 ทำได้ 49 ประตู 2016 ทำได้ 54 ประตู 2021 ทำได้ 57 ประตู 2023 ทำได้ 57 ประตู 2004 ทำได้ 58 ประตู และ 2022 ทำได้ 58 ประตูในครั้งนี้ และ 2024 นะฮะทำได้แค่ 39 ประตู เหลือเพียงแค่ 4 นัดเท่านั้น ดูแล้วค่อนข้างจะน้อยพอสมควรแต่ผมเป็นว่างานนี้รู้สึกว่าเรียกว่านะผมเป็นปีที่ยิงค่อนข้างจะยากพอสมควรนะฮะสำหรับแมนยูของเรา เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงบรูโน่ เฟอร์นันเดสรับแมนยูในฤดูกาลสุดย่ำแย่แม้ว่าจะคว้าแชมป์ยูโรปาลีก โดยบรูโน่ เฟอร์นันเดสกองกลางของทีมแมนยูรับว่าปีศาจแดงเองนั้นมีฤดูกาลที่น่าผิดหวังแม้จะคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกมาครองในครั้งนี้ได้ก็ตามทีโดยทางด้านของฝั่งแมนยูได้โชว์ฟอร์มได้อย่างไม่น่าพอใจในฤดูกาลนี้หลังล่วงไปอยู่อันดับที่ 14 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกด้วยการมีเพียงแค่ 39 แต้มจากทั้งหมด 34 นัด อย่างไรก็ตามปีศาจแดงยังคงมีลุ้นแชมป์อีกหนึ่งรายการนั่นคือยูฟ่ายูโรปาลีกหลังผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปดวลกับทางด้านของอาร์เติกบิลเบาทีมดังจากทางด้านของฝั่งสเปนล่าสุดบรูโน่เองก็ยอมรับนะว่าการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกเนี่ยไม่อาจที่จะ ปิดบังนะฮะความล้มเหลวของแมนยูในช่วงซีซั่นนี้ได้เลยนะโดยเขาได้บอกว่าผมคงจะไม่พูดว่านี่คือรางวัลหรอกนะการคว้าแชมป์ ผมคิดว่ามันคงจะเป็นแค่ความสำเร็จในแง่ของยูโรปาลีกเท่านั้นมันสำคัญมากที่จะต้องทำแบบนั้นเพื่อคว้าถ้วยรางวัลในฤดูกาลนี้แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นมากมายหรอกนะนอกจากนั้นแล้วดาวเตะในวัย 30 ปียังพูดถึงการเจอกับบิลบาบอกว่าพวกเขาจะต้องเล่นนัดชิงชนะเลิศที่บ้านหากพวกเขาเอาชนะเราได้ดังนั้นมันจะเป็นเรื่องยากมากๆเลยนะคุณต้องเตรียมตัวให้พร้อมเป็นแต่ว่างานนี้นะผมทางด้านของบรูโน่ ฟ r นันเดสก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้นะฮะก็ต้องดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแฟนผีแดงว่ายังไงเมื่อแมนยูหวนให้ความสนใจในการคว้าตัวคิมมินแจอีกครั้งโดยมีการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าแมนยูทีมดังของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษหวนให้ความสนใจในตัวที่จะคว้าตัวคิมมินแจกองหลังของบาเยิร์นมิวนิกอีกครั้งช่วงตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้โดยก่อนหน้านี้แมนยูได้มีการยื่นข้อเสนอเพื่อจะคว้าตัวคิมมินแจกองหลังในวัย 28 ปีซึ่งตอนนั้นก็ยังคงค้าแข้งกับนาโปลีแต่ทว่าสุดท้ายแล้วเป็นทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกที่คว้าตัวกองหลังรายนี้ไปร่วมทีมทว่าล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกเองนั้นยินดีที่จะปล่อยตัวคิมมินแจ กองหลังทีมชาติเกาหลีใต้ออกจากทางทีมโดยมีหลายสโมสรที่สนใจตัวกองหลังรายนี้และก็พร้อมนะฮะจะดึงตัวไปร่วมทีมโดยทีมทอล์กรายงานข่าวนะว่าแมนยูที่คุมทัพโดยกุนซือบรูเบนอาโมริมจะยื่นข้อเสนอเพื่อจะสู่ขอคิมมินแจมาร่วมทัพในตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้โดยแมนยูเองมีความต้องการที่จะเสริมกองหลังคนใหม่เข้ามาสู่ทีมช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากว่าจอห์นนี่อีแวนและก็วิกเตอร์ ลินเดอเลิฟสองกองหลังของทีมเตรียมจะอำลาทีมปีศาจแดงเมื่อสัญญาสิ้นสุดลงหลังจบฤดูกาลนี้ส่วนในรายของแฮร์รี่แม็กไกวร์ยังคงมีข้อเสนอเกี่ยวกับอนาคตในการค้าแข้งของเขาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับว่าผีจะได้ใครสักคนไหมช่วงตลาดหน้าร้อนนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงคุณอยากจะลองไหม KSI อยากจะเห็นป็อกบ้านะผมจอยเบลเลอร์ลีกในครั้งนี้ อะไรยังไง KSI นะผมยูทูบเบอร์และก็นักมวยชื่อดังอยากจะเผยให้เห็นพอล ป็อกบาอดีตกองกลางของทางฝั่งแมนยูและก็จูเวนตุสมาเล่นในเบลเลอร์ลีกฟุตบอล 6 คนที่มีอดีตนักเตะหลายคนที่เกี่ยวข้องโดย KSI เป็นประธานจัดบอลเลอร์ลีกของสหราชอาณาจักรนะฮะโดยบอลเลอร์ลีกเนี่ยคือทัวร์นาเมนต์ฟุตบอล 6 คนที่มีต้นกำเนิดจากเยอรมนีและก็กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากโดยอดีตสตาร์ดังหลายคนมีส่วนเกี่ยวข้องกับการแข่งขันโดยในเวอร์ชั่นสหราชอาณาจักรนั้นอดีตแข้งแบบแกรี่ บรินิเกอร์ จอห์นเทอร์รี่และก็อารันเชียเรอร์และก็บรุยฟิโกรับหน้าที่บริหารทีมส่วนนักเตะของแต่ละทีมนั้นได้รับค่าจ้างอยู่ที่ประมาณ 400 ปอนด์ต่อนัดแต่ละทีมยังคงประกอบไปด้วยอดีตแข้งอาชีพอย่างทรอยดินี่นักฟุตซอลนักเตะฟรีเอเจนต์และก็อดีตนักเตะระดับอะคาเดมี่ที่โดนปล่อยตัวออกมาแล้ว KSI ถูกถามว่าอยากจะเห็นใครเข้ามาเล่นในเบลเลอร์ลีกฐานะนักเตะไวท์สการ์ดเขาก็ตอบว่าโอ้ป็อกบ้าไงป็อกบ้าเนี่ยเป็นฟรีเอเจนต์อยู่ที่นี่เรายังคง follow กันบนโซเชียลมีเดียและก็พื้นฐานเราก็คุยกันด้วยนะโดย KSI ยังคงหัวเราะหลังถามนะว่าป็อกบ้าเนี่ยเราจะไปจอยกันกับทีมไหนหากเขาตัดสินใจกล่อมให้แข้งเลือดน้ำหอมมาเล่นในทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการทีมไหนแต่ผมรู้ดีนะว่ารู้สึกนะว่านักเตะแบบเขาต้องการจะเล่นให้กับ N5 ทีมที่ท้ายตารางอยู่ในเวลานี้โดย N5 เนี่ยเป็นทีมที่มีตำนานอาร์เซนอลอย่างโรแบร์ต ปิแลชนะฮะเฟรดดี้ บรูมเบิร์กและก็เจนส์ เรมันบริหารงานอยู่แถมในทีมยังมีอดีตนักเตะแบบเฟอร์นันโด ฟอร์เดนเจรี่อยู่ในทีมกันอีกด้วยแม้ N5 จะอยู่ท้ายตารางคะแนนเวลานี้และพวกเราเพิ่งจะเก็บชัยชนะเหนือซานต้า FC ไปได้เมื่อคืนที่ผ่านมา สำหรับทางด้านของป๊อกบ้านั้นห่างหายจากการเล่นเกมอาชีพตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนปี 2023 เพราะพบกับอาการบาดเจ็บเล่นงาน แล้วพอเดือนกุมภาพันธ์ปีถัดมา เขาก็ต้องเจอกับปัญหา เพราะว่าตรวจโดปไม่ผ่าน โดนแบนไปถึง 4 ปี อย่างไรก็ตามในช่วงเดือนตุลาคมที่แล้วป๊อกบ้าเองก็อุทธรณ์โทษแบนของเขานะฮะสำหรับการโทษของเขาลดเหลือ 18 เดือนและเพิ่งสิ้นสุดไปในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาโดยช่วงนี้ดาวเตะวัย 32 ปีรายนี้ ซ้อมเรียกความฟิตในไมอามี่เพื่อจะรอกลับมาลงสนาม โดยเขาได้ผ่านการเป็นข่าวกับหลายสโมสร รวมถึงล่าสุดอย่างทางด้านของ DC United ในเมเจอร์ลีกในครั้งนี้เพิ่มเติมกันด้วยนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปกันแล้วกันครับ ว่าจะเป็นเช่นไร ป๊อกบ้าจะไปเล่นเกมฟุตบอล 6 คนจริงหรือเนี่ย และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ